เรียบร้อยครับย้ำอีกข้างล่างครับสูตรนี้ได้ผลแน่นอนครับกดบนกดล่างครับกดบนอีกหนึ่งแล้วกดย้ำอีกทีหนึ่งนะสูตรนี้เอาไปใช้ดูได้ครับทุกคน ใช้สูตรนี้ได้เล่น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องด็อกเตอร์พาวิจัยนะครับวันนี้เราเล่นเกม Caishen Wins เนื้อเกมใกล้ PG ครับอัพแปะนอนนะเขาเรียกกันอัพแปะนอนนะครับทุกคนพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับผมมาครับมีอยู่ 5,000 5,300แล้วกันนะจะ bet ที่ประมาณ 20 แล้วกัน bet 10 บาทมันน้อยไปครับแต่ครับ bet ที่20 ซื้อ future ไปเลยครับราคา 1,000 บาทนะครับไม้เดียวพอครับ เล่นให้รู้ครับ เล่นให้รู้ดูให้จำนะทุกคน พอหมุนตันคุณตันรอบเดียวจบครับ แค่นั้นแหละ จัดมาที่คูณ10การหมุนฟรีเพิ่มไปอีกครับจะคูณ10หรือเปล่าครับจัดมาที่คูณ10อีกรอบนึงฮะ ย้ำกันต่อไปเลยครับที่คูณ12นะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้หมุนฟรี อันนี้ตัวคูณนะทุกคนอันคูณข้างล่างครับข้างบนแบบการหมุนนะ เรียบร้อยครับย้ำอีกข้างล่างครับสูตรนี้ได้ผลแน่นอนครับ กดบนกดล่างครับกดบนอีกหนึ่งแล้วกดย้ำอีกทีหนึ่งนะสูตรนี้เอาไปใช้ดูได้ครับทุกคน ใช้สูตรนี้ได้เล่นประจำนะ กดบนเสร็จแล้วก็มากดล่างต่อครับ ล่างได้ต่อแล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะ ย้ำล่างต่อ สูตรนี้ได้ผลชัวร์ 100% ครับทำมาแล้วครับ ทำให้ดูแล้วด้วยครับคลิปนี้ก็ดูได้เลยนะฮะ บนมา เอา สลับกันหน่อยครับทุกคน มีหลายสูตรโอเคเกือบแตก กัดมาเรียบร้อยฮะ ยังไงทุกคนสูตรนี้ได้ผลแน่นอนทุกคนเอาไปทำตามได้นะครับทุกคนสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับ ใครไม่ดูก็รีบดูสนาสูตรนี้ เอาไปใช้มา ไม้เดียวพอนะผมซื้อไม้เดียวพอนะครับ 1,000 บาท จ่ายมาครับที่คูณ20 320 บาทนะครับ เฮ้ยไม่จ่ายวะ ไม่จ่ายวะ เฮ้ยมีไวแต่ไม่จ่าย ยังไงครับ scatter อีกหรือเปล่า scatter มาอีกหรือเปล่าจะแตกในหรือเปล่าครับ ออกแค่อีกตัวเดียว โอ้โห3ตัวผ่านหน้าไปเฉยๆเลย3ตัวเมื่อกี้ผ่านหน้าไปเฉยๆโอ้โห จ่ายเคมาอยู่ครับ320 บาทครับลุ้นเข้าอีกรอบหนึ่งนะ ถ้ามาก็แจ่มๆได้มาก็แจ่มๆโอเคไม่มานะ ไม่จ่ายด้วย ไม่จ่ายด้วยเนี่ย640 บาทอันนี้คูณ20อันนี้หมุนตันคูณตันแล้วนะทุกคน จ่าย A กับ J มาครับ260 บาทเลยไหลต่อหรือเปล่าโอเค ไม่ไหลวะจ่ายเจมาครับ120 บาทคูณ20นะทุกคน ทำไมทำอย่างนี้วะ แปะนอนก็ไม่มานะครับช่องข้างบนอ่ะมันจะมีแปะนอนมานะ จ่ายสองประมาณ166 บาทครับจ่ายเจมอีก40 บาท หมดนี้มารวม1,220 บาทนะผมซื้อไม้เดียวนะที่ผมบอกไป โอเคจ่ายคิวมา20 บาทโอ้โหมันจ่ายเท่าไหร่วะเนี่ยจ่ายชิงฉับฉับชิงมาอีก800ครับ ไหลประทัดต่ออีก240 บาทครับตอนนี้ ได้รางวัลก้อนโตมาแล้วเรียบร้อยครับทุกคน1,060 บาทนะครับอีก5 สปินจะหมดแล้วนะ จ่ายมาดิจ่ายมาอีกดิ โอ้จ่ายดิเพื่อน ได้อะไรพันเดียวไม่คุ้มเท่าไหร่ครับจ่ายมาปลาทองมาอีก200 บาท สุดท้ายแล้วนะ โอเคแค่นี้ก็เอาผมซื้อไม้เดียวนะครับ กับสูตรที่สูตรแบบหมุนนะเนี่ย หมุนตันคูณตันนะทุกคนสำหรับท่านไหนที่อยากลองนะลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องด็อกเตอร์พาวิจัยด้วยนะครับ